สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักเทรดทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับ สี่สองศูนย์ เทรดเพื่อชีวิตกันเหมือนเคยนะครับ อ่า ในวันนี้นำแนวแบบ rejection มาฝากกันนะผม อ่า เรามาสอนหาแนวรับแนวต้านและโซนแรงซื้อแรงขายนะครับ อ่า กับการเทรดแบบ rejection นะฮะ แนวรับแนวต้าน นะ เปิดมาไม้แรกก็เป็นแนวย่อยแล้วผม <laughs> อ่า ก็เป็นการโดจินำทางเหมือนเดิมเห็นไหม มี reject ชัดเจน อ่า reject แค่แตะแตะปลายเส้นผมกดเลยนะฮะ อ่า ก็แนวมันสวยนะ แนวมันสวยไง แล้วบวกเห็นเส้นกิจด้วย แต่กราฟมันขึ้นมาไม่ถึงหรอกผมฟ้าวเลย <laughs> ฟ้าวอีกแล้วไม้นี้ พอ reject ปุ๊บกดแล้วมันเหมือนเป็นสัญชาตญาณของผมไปแล้วอะ ไอ้พอเจอ reject ปุ๊บผมมือมันลั่นไปกดเลยผมไม่ได้รอราคาบนนี้หรอก ก็จริงๆก็ได้นะ เพราะไส้นี้ก็เป็นแนวได้ด้วยเนี่ย อืม เป็นแนวได้ โอเคครับ เดี๋ยวไกลแล้วลุ้นนะ โอ้โห ลงมาแบบนี้โดนอาจจะโดนปลายไส้ล่างนี้ดีดก็เป็นได้ อืม <laughs> สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบในผลงานของผม การเทรด rejection แบบนี้นะครับผม อ่า การเทรดแนวรับแนวต้านนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถเปิดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ สงสัยขั้นตอนไหนก็ทักไลน์ส่วนตัวผมมาเลย ไม่ต้องเกรงใจนะครับผม โอเคครับ ไปวิเคราะห์ไม้แรกกันเลย แนวย่อยเนี่ยที่ผมบอกก็คือ เป็นแนวโดจินำทางตัวนี้ครับผม อ่า ใช้คำว่าโดจินำทาง เพราะมันโดจิและมันเลือกทางลงไง มันนำทางลงเป็นแท่งใหญ่นี้ แท่งใหญ่แดงใหญ่บอกว่าอะไรครับผม บอกว่ามันเป็นโซนแรงขายไงครับผมเนี่ย แท่งใหญ่ๆแท่งเดียวเราสามารถอ้างอิงได้นะครับ อ่า นี่เป็นแนวย่อยเผื่อใครจะได้ออเดอร์บ่อยขึ้นเนาะ อ่า ตีเก็บแนว ถ้าตีเก็บปลายไส้และเก็บเนื้อเราก็จะได้แบบนี้นะครับ ตีเก็บเนื้อโดจิและปลายไส้ตรงนี้ อ่า ขยับเก็บปลายไส้ แท่งนี้ขึ้นมาแข็งแรงเลยใช่ไหม อ่า มันขึ้นมาแข็งแรงนะเขียวแท่งนี้ หลังจากนั้นก็เกิดการอ่อนแรงขึ้น เพราะอะไร เพราะแท่งเขียวแท่งนี้ไง มันปิดเป็นโดจิ อ่อนแรงใต้แนวให้เรา หลังจากนั้นกราฟขึ้นมา reject บริเวณนี้นะครับผม ผมก็เลยกดเข้าไป จริงๆปลายไส้ตรงนี้ก็มีแรงนะ ปลายไส้แท่งใหญ่เนี่ย อ่ะ ถ้าเราจะดูให้ละเอียดขึ้นเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้มันก็เป็นแนวอีกแนวหนึ่งได้ แสดงว่าสองแนวนี้มัน เนี่ย มันช่วยกันเนี่ย มันช่วยกันส่งกราฟลง ปั๊บ เพราะไส้เขียวใหญ่เนี่ยมันก็ขึ้นมาแข็งแรงใช่ไหม แต่ตรงนี้ก็มีแรงขายเข้านิดนึงอ่ะ อ่า เรา อันนี้เราต้องเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับผมเนี่ย ปลายไส้นิดๆเนี่ยก็คือมีแรงได้แล้ว พอมันขึ้นไป reject ปุ๊บผมก็กดเลยไม่ได้รอราคาประมาณนี้หรือประมาณนี้นะ ผมก็กดเข้าไปนะครับผม อ่า ไม้แรกก็ win ไปสวยงามนะครับ โอเค เอาครับ มาดูไม้นี้ไม้ต่อไปกันเลย อันนี้แนวโหโซนชัดเจนนะครับผม อ่า อันนี้ใครๆก็ดูออกครับผม แต่มือใหม่มือเก่าดูออกหมดแล้วผมแนวนี้เพราะผมเล่นเป็นการเล่นท่า basic ท่าพื้นฐานเลยครับผม โซนแรงซื้อแรงขายที่มันชัดๆอ่ะ อ่า แล้วก็มี rejection เกิดขึ้นตรงนี้แล้วนะครับผม สัญญา reject นะครับ จึ๊ก อ่า สัญญา reject คืออะไรก็คือถ้ามันขึ้นไปไหมเมื่อกี้มันย่อขึ้นไปแล้วมันก็โดนแรงขายทุบกลับลงมา จึ๊กลงมาอย่างเงี้ยเหมือนโดน choch เนี่ย รอดูมัน choch นะ จึ๊กเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยคือ reject แล้ว เนี่ย reject อ่า สัญญา rejection ปุ๊บเนี่ย choch ลงมาเนี่ยเมื่อกี้ reject รุนแรงเลยไหมโอ้ตรงนี้มีแรงขายมากเห็นไหมมันโดนตบอ่ะมันขึ้นไปเนี่ยมันเขียวแข็งแรงนะแท่งเนี้ยแต่มันขึ้นไปมันโดนตบวึบลงมา โอ้แสดงว่าตรงเนี้ยแรงขายมหาศาลเลย แต่มันก็มหาศาลจริงๆครับ อ่ามีทั้งแท่งยืนยันแนวให้เราแล้ว แล้วก็แท่ง rejection นะครับ ชัดเจนนะแท่งนี้สวยงามเลย win แบบขาดลอยอ่ามาดูโซนที่ผมใช้กัน เนี่ย เห็นไหมสังเกตดูดิ โซนเนี้ยมันเทขายลงมารุนแรงแค่ไหนนะ เนี่ยโหมันเทียบกับมันกินมาทั้งโซนมายันนี่เลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้เป็นกรอบกรอบหนึ่งเลย มันเทลงมากรอบมันเริ่มเลย แล้วกับกว่ากราฟมันจะขึ้นไปอ่ะ มันต้องใช้แรงเท่าไหร่อ่ะปั๊บเนี่ยเห็นไหมแต่เวลาเทขายมันเทตุ้มเดียว แดงใหญ่เยอะๆเยอะๆเนี่ยเห็นไหมตุ้มตุ้มตุ้มเทลงมา ผมบอกว่าตรงนี้มีคนรอขายอยู่นะ อ่า ตรงนี้มีคนรอเทขายอยู่ก็เหมือนแบบ เราซื้อทองเก็บไว้อะซื้อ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 เก็บไว้วันหนึ่งทองมันราคาแพงไงสมมุติตรงนี้ทองราคาสามหมื่นนะคุณอยากขายไหมคุณซื้อทองมาสักหมื่นหนึ่งอะราคาขึ้นมาสองหมื่นสามหมื่นเนี่ย อ่า ขึ้นมาสองเท่าเนี่ยคุณอยากเทขายไหมกำไรสองหมื่นนะครับผม อ่าก็เปรียบเสมือนกันแล้วครับผมแนวรับแนวต้านก็คือ ตรงที่มีจุดเทขายนะครับผม อ่าแล้วหลังจากนั้นแท่งนี้ยืนยันแล้วว่าเออไม่ไปต่อแล้วนะ เพราะไม่สามารถปิดผ่านแนวนี้ได้ หลังจากนั้นกราฟมี rejection ในแท่งออเดอร์เราก็กดลงไปนะครับ แท่งนี้ก็ win ไปสวยงาม โอเค ไปดูแนวต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ มาดูแนวนี้กัน มาดูโซนเทขายอีกโซนหนึ่งอ่าอันนี้เปิดกราฟมาเจอพอดีนะ อืมหรอผมอันนี้รออย่างเยือกเย็นแล้วผม การเทรดเนี่ยรอนะครับผม เรารอให้ได้ราคาที่ดีที่สุดนะเนี่ยผมรอปลายไส้นี่เห็นไหมจึ๊กผมใส่เลยผมอันนี้ผมไม่รอ reject นะอ่าเป็นการชิงจังหวะเข้าวิสุดท้ายนะ สังเกตดีๆเมื่อกี้ผมเข้าประมาณวิท้ายๆเลย เกือบไม่ทันด้วยซ้ำมันเป็นการชิงจังหวะไงถ้ารอ reject ก็ไม่ทันได้กดแล้วผมอันนี้ก็ใช้ประสบการณ์ช่วยนิดหน่อยนะว่าตรงเนี้ยมันมีแรงเทขายครับผม อ่า เพราะผมอ่านจากปลายไส้ไง ปลายไส้มีแรงเทขายอยู่ ผมบอกว่าตรงเนี้ยมันอาจจะจบเป็นเขียวเล็กๆก็ได้นะ เพราะมันอาจจะเขียวทิ้งไส้ไง อ่า มันคาดการณ์ว่ามันจะจบทิ้งไส้ไง อ่า แต่มันไม่จบสวยอะไรหรอกแท่งแบบเนี้ย แต่เราคาดการณ์แล้วไง ว่ามันเออยังไงมันก็ไม่ปิดเขียวใหญ่หรอกแท่งเนี้ยมันไม่ทะลุหรอก เพราะตรงเนี้ยมีแรงขายอยู่ แล้วก็เป็นไปตามเราคาดผม วิธีดูแนวของผมก็คือเนี่ย ผมไม่ได้มองอะไร ผมมองแค่ปลายไส้พวกเนี้ย มองแท่งด้วย แท่งเทียนด้วย ปลายไส้แล้วเป็นแท่งเทียนตบแข็งแรง แท่งเทียนตบแข็งแรง เห็นพวกนี้ไหมฮะ อ่า โซนพวกเนี้ย แล้วก็มาปลายไส้ล่าสุดเลย โอ้เป็น shooting star เป็นดาวตกเลยเห็นไหมครับ อ่า มันชนกี่ครั้งเนี่ยชนเด้ง ชนเด้ง แล้วก็ชนแล้วก็เด้งอีก อ่า แต่ความเสี่ยงก็คือกราฟมันยกตัวขึ้นเป็นขาขึ้นแล้วนะ อย่างเงี้ยคือพร้อมทะลุแล้ว แต่ผมว่ามันน่าจะได้สักแท่งหน้า <laughs> ประมาณเนี้ยผมเนี่ยดูโซนขายก็ได้ประมาณนี้นะ โซนแรงขายปั๊บ โซนแรงขายก็คือหาแท่งแดงเยอะๆนะผม หาจุดที่มันเป็นแท่งแดง แท่งแดงคือแท่งแรงขายนะ ยิ่งแดงใหญ่ยิ่งแรงขายมากนะผมเนี่ย แดงใหญ่ๆชุดแบบนี้เนี่ย โอ้แรงขายมหาศาลเลย เรามารอแนวบนนี่ก็ได้ แต่มันก็รอนานหน่อยไง เนี่ยถ้ารอแนวบนเนี่ยมันก็แรงขายเยอะอยู่ แต่มารอนานแต่มันมีแนวย่อยๆพวกนี้อยู่นะครับผม เนี่ยแนวพวกเนี้ย อ่าเราทำให้เราได้ออเดอร์บ่อยขึ้นนะ ถ้าเรารอบนนี้ก็ เมื่อไหร่จะได้ก็ไม่รู้ใช่ไหม อ่า นี่ก็เป็นการใช้ประสบการณ์นิดหน่อยนะครับผม วันนี้ก็นำมาให้ดูเป็นการชิงจังหวะราคาเข้าที่ปลายไส้นะ นี่ปลายไส้สามจุดที่แข็งแรง เห็นไหม สังเกตดูว่าปลายไส้แล้วเป็นแท่งใหญ่ ปลายไส้ตบแล้วเป็นแท่งใหญ่ แล้วปลายไส้เนี่ยเดิมทีมันเคยขึ้นมาเขียวนี้ใช่ไหม มันก็โดนตบลงไปวึบลงมาอย่างนี้ เป็นแท่งแดงแสดงว่าตรงนี้มีแรงขายมากนะครับ เราก็ชิงจังหวะเข้าไปนะฮะ ราคาดีรอดไปนะครับ โอเคครับ มารับชมแนวนี้กันต่อ อันนี้เป็นกรอบพักตัวไซด์เวย์แคบๆนะครับผม อ่า พอมีระยะให้กราฟวิ่งอยู่ เดี๋ยว อืม เดี๋ยวรอสัญญาณ rejection นะผมตีแนวไว้เรียบร้อยแล้ว กรอบบนกรอบล่าง ระยะวิ่งกราฟคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า reject ไหม จึ๊ก หูอย่างเงี้ยผม reject โคตรชัด <laughs> ชัดจนราคาไม่ดีเห็นไหม อ่า อันนี้ reject ชัดเจนมากๆครับผม แบบแรงขายเข้ามารุนแรงครับผมเนี่ย มันก็เลยมีสิทธิ์จบเป็นแท่งแดงใหญ่ได้นะ ถ้าแรงขายเทลงมาขนาดนี้นะ แต่ข้อเสียมันคือมันราคาไม่ดีไง อ่า ถ้าจะเอาราคาดีต้องกดตั้งแต่ไม่มี reject นะ แต่มันก็เสี่ยงไปใช่ไหม เสี่ยงมันทะลุได้ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าแรงเทขายมันรุนแรงกว่านี้ มันจะจบเป็นแดงใหญ่ได้ อ่า แนวต้องดีด้วยนะ อ่า นี่ก็เป็นแนวโดจินำทางครับผม มีโดจิถึงสองตัวเลย ยิ่งเยอะยิ่งแข็งนะผม <laughs> แต่เยอะเกิน สามสี่ ตัวไปไม่ดีแล้ว บอกว่าลังเลนะโดจิ อ่า แนวที่ใช้ก็คือแนวแรกเลยคือหา doji นำทางนะครับ doji ที่ดีคือ doji แล้วก็แดงใหญ่ doji แล้วก็แดงใหญ่อย่างนี้นะ อ่า อันนี้ให้ทริคการเลือก doji นำทางนะผม เนี่ยพยายามหาคู่ที่มันเป็นเงี้ย คู่ที่เป็น doji แล้วก็ส่งกราฟลง อันนี้คือ doji นำทางลง เนี่ย doji แล้วก็ส่งกราฟลง เป็น doji นำทางลง อย่างแรกเลยเราวิเคราะห์มันเป็น sideway ใช่ไหม อ่า ตอนนี้เทรนเป็นเทรน sideway มีกรอบประมาณนี้ กรอบ sideway มันก็จะวิ่งนะครับผมวิ่งอยู่ในกรอบใช่ไหมชนเด้งอยู่ในกรอบนี้ อ่า แล้วก็ได้คำนวณได้แล้วว่าระยะมันจะวิ่งถึงไหน หลังจากนั้นแท่งนี้มาปิดยืนยันแนวให้เรา แท่งนี้มี reject รุนแรงแบบที่เห็นเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ เราก็กดเข้าออเดอร์ไปได้เลยง่ายๆครับผม ท่าพื้นฐาน basic basic นะฮะ สบายสบาย ถ้ากรอบ sideway เนี่ยจะยิ่งสวยครับผมเนี่ย มันจะเด้งอยู่ในกรอบนี้แหละ อ่า โอเคนะครับ พอเข้าใจกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมกันต่อเลย อ่ะ อันนี้แนวเก่าแนวเดิมเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม กรอบ sideway กรอบนี้จำได้ไหม แนวเมื่อกี้ รอครับผม จึ๊กนะ อันนี้มี reject จึ๊กหนึ่ง ผมเข้าแล้ว ส่วนหนึ่งคือการชิงจังหวะราคาด้วยแหละ เห็นไหม ก็คล้ายๆแหละผม ออเดอร์ผมแต่ละออเดอร์มันก็คล้ายๆกันแบบนี้แหละ อ่า แต่นี้เสียวๆนิดนึงมันโชกขึ้นโชกลงนะ อ่า แต่อันนี้มัน high ยก เอ้ย low มันยกขึ้นแล้ว อันนี้เริ่มเสี่ยงแล้ว เดี๋ยวผมก็สวนเพราะผมมั่นใจในแรงขายตรงนี้นะ เนี่ยมันมี พี เอ ตรงเนี้ยยืนยันว่าแรงขายยังมีอยู่มาก ผมก็เลยกล้ากดไง เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะว่า พี เอ อะไร บวกกับมี reject ตรงปลายไส้เนี่ย แล้วผมก็ชอบปลายไส้นี้ด้วย อ่า คล้ายๆออเดอร์แรกๆ แต่ละผม แต่ออเดอร์ผมคล้ายๆแล้วผมเล่นกับปลายไส้นะ เล่นกับปลายไส้เล่นกับแนวพวกนี้ ชอบนะผม อ่า หาเทคนิคที่เทรดแล้วเรามีความสุข เทรดและสนุกนะครับผม เทคนิคที่ดีไม่จำเป็นต้อง win rate เทพหรอกครับ win rate ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอเคแล้วผม อ่า สักหกสิบเปอร์เซ็นต์ผมห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันขาดทุนนะ <laughs> อ่า สักหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสวยงามครับผม ขออยู่รอดได้ เนี่ยแนวเดิมเราใช่ไหม doji นำทางลง doji นำทางลง หลังจากนั้นเราดู price action ยืนยันแนวว่าผมก็คือคู่นี้แล้วผม คู่นี้มันเป็นอะไร อ่า หลายๆคนอาจจะมองเป็นแหนบคู่ก็ได้ครับผม หรือกลืนกินก็ได้เช่นกัน เพราะว่าแต่จริงๆนับทั้งปลายไส้เนี่ยมันคือกลืนกินนะ เพราะเนี่ยอะไร เพราะแท่งเขียวมันแค่นี้แต่แท่งแดงเนี่ยมันกลืนทั้งแท่งเขียวเลยเห็นไหม อ่า เป็น price action กลืนกิน กลืนกินหมายความว่าอะไร หมายความว่าแท่งเขียวขึ้นไปแค่ไหน แรงซื้อมีมากแค่ไหน แรงขายตกลงมาแรงมากกว่านะครับ ก็เลยทำให้ผมมั่นใจว่าโซนโซนนี้มีแรงขายอยู่มาก บวกกับปลายไส้นี้ แล้วก็ปลายไส้นี้สัมพันธ์กันด้วยเห็นไหม โซนนี้ แล้วหลังจากนั้นขึ้นไปมี reject นิดนึง ผมก็กดเข้าไปแล้ว ส่วนหนึ่งเป็นการชิงจังหวะราคาที่ดีด้วยนะครับผมมาแท่งนี้ก็จบเป็น doji ไป สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ โอเคครับ มาพบกับแนว doji นำทางกันเหมือนเดิม รอ reject ชัดๆ จึ๊ก เห็นไหมฮะ อ่า นี้คัดมาให้ดูแต่ reject เน้นๆเลยนะผม เห็นไหม จังหวะ reject ชัดๆ เนี่ย ออเดอร์นี้ก็คล้ายๆกันนะผม แต่ละออเดอร์ของผมมันก็คล้ายๆกันนะ แต่มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันออกไปนะครับผม ทั้งเทรนด์ ทั้งแนว ทั้งรูปแบบต่างๆนานานะ อือ อันนี้ก็เป็นแนว doji นำทางลงเหมือนกันนะเห็นไหม ผมหาแท่ง doji แล้วก็หาแท่งใหญ่ส่งมาหลังจาก doji นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มีปลายไส้แท่งแดงแท่งนี้เป็น shooting star อ่า ถ้าไม่มีแท่งนี้ผมก็ไม่กดนะ เพราะ doji ตรงนี้ไม่มีไส้เลย เห็นไหม อันนี้ก็เป็นแนวย่อยนะผม แนวย่อยในกรอบแคบๆ เล่นแนวย่อยมันก็จะเสี่ยงกว่าแนวหลักหน่อยนะผม แนวย่อยคืออะไรก็คือเนี่ย เพราะผม doji ที่มันส่งกราฟได้แท่งเดียวแป๊บแป๊บแป๊บแล้วมันก็กลับมาแล้วผม แนวหลักๆก็คือเนี่ยมันต้องส่งกราฟได้ชัดเจนอย่างนี้ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูแนวหลักกับแนวย่อยนะ อ่า นี่วินไป เนี่ยแนวหลักก็คือเป็นแนวจุดบนสุดและจุดล่างสุดที่เห็นได้ชัดเจนเห็นไหม อันนี้คือแนวหลักของผมเนี่ย doji นำทางตัวเนี้ย เพราะมันอะไร มันส่งกราฟขึ้นได้หลายแท่งเลยเห็นไหม มันส่งกราฟขึ้นได้ยาวเลย อ่า เนี่ยเป็นแนวหลัก แต่ไอแนวย่อยเนี่ยคือแนวระหว่างเทรนอย่างเงี้ยผม เนี่ยแนวพวกเนี้ย แนวย่อยทั้งนั้นเลย เนี่ยโคตรย่อยเลยผมบอกเลย เพราะมันส่งกราฟลงได้แท่งเดียว อ่า แต่ก็เล่นได้นะ นำมาแบ่งปันก็เผื่อว่าจะได้เข้าออเดอร์กันบ่อยๆขึ้นนะครับผม ทำให้เราเข้าออเดอร์ได้หลากหลายมากขึ้น แต่ก็ต้องรับความเสี่ยงที่มากขึ้นด้วยนะครับ อ่า ผมรับได้ก็จัดไปเลยนะ เอามาแบ่งปันกัน เนี่ยผมเข้าเพราะปลายไส้แท่งนี้แท่งเดียวเลย แต่แท่งเขียวเนี่ยผมเห็นความพยายามของมัน เห็นไหม ตอนแรกมันลงมาเป็นแดงใหญ่แล้วนะผมเห็นไหม ปลายไส้เนี่ยลงมาแดงใหญ่ หลังจากนั้นปิดขึ้นมาปิดปุ๊บ ปิดเป็นเขียว แต่ปิดไม่สามารถชนะแนวนี้ไปได้นะผม ไม่สามารถชนะ doji นำทางตรงนี้ไปได้ หลังจากนั้นกราฟขึ้นไปมี reject ชัดๆ ผมก็เลยกดเข้าไปนะผม อ่า ตีเก็บเนื้อเก็บไส้ได้ประมาณนี้นะครับ อ่า ได้เป็นโซนสวยงามเลย นี่ก็เป็น sideway แคบๆด้วยนะ อืม ถ้าเรามองดีๆอ่ะ ต้องสังเกตนะผม อืม ตรงนี้ก็เป็นเทรนขาลงได้เนี่ยเห็นไหม low ต่ำลงนะ low มีการต่ำลง อ่า ถ้าเรามองละเอียดปลีกย่อยใช่ไหมฮะ low มีการต่ำลง high ก็มีการลดลง ลดลงเรื่อยๆ อ่า มันอาจจะปรับตัวเป็นเทรนขาลงก็ได้ อ่า เรามองเป็นเทรนย่อยๆอย่างนี้นะ แต่เทรนหลักมันเป็นขาขึ้นไงเห็นไหม เนี่ย ในเทรนกับเทรนมันก็มีเทรนซ้อนเทรนอยู่อีกนะครับผม เห็นไหม เทรนมัน <laughs> ซับซ้อนนะ เราก็มองพยายามหาจุดที่ใช่สำหรับเราครับผม อ่า หาจุดที่ชอบนะ โอเคครับ ผมก็จะนำมาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ มาพบกับ doji นำทางกันอีกเช่นเคย อ่า ตรงนี้ที่ผมกดเลือกกดเข้าไปเพราะมันมีเส้นกิจไง จึ๊ก อ่า นี่จังหวะ reject เบาๆนะผม อ่า แต่กราฟมันทะลุไปแล้ว <laughs> ทะลุมามันก็เจอปลายไส้พวกนี้ต่อนะ อ่า เป็นไง อันนี้โดนทุบอย่างรุนแรงเลยฮะ นี่ มาดีขึ้นมาดี มีแรงขายอยู่นะครับผมตรงเนี้ยเนี่ยสังเกตจากไส้หนึ่งไส้สองอ่า ตรงนี้มีแนวรับเก่าด้วย อ่า แนวรับเก่าคือตรงนี้ โดจินำทางขึ้นตรงนี้มันจะสัมพันธ์กันนะ โดจินำทางเนี่ย อ่า แต่อย่างนี้มันลงมาแรง <laughs> มันอาจจะโดนดีดกลับขึ้นไปก็ได้ อืม เดี๋ยวดูสิ โอ้ยอย่างนี้เสียวไส้ครับผม มันลงมาไม่ได้เพราะมันมีแนวซ้อนขวางอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูความเสี่ยงของไม้นี้กันนะ ชนะแต่มันมีความเสี่ยงนะ ไม่สวยเลย เป็นการชนะที่แบบไม่สวยครับ เพราะมันชนะแค่ปลายไส้ เนี่ยถ้าเราชนะดีๆมันต้องชนะขาดปิดแดงได้อย่างนี้นะ ถึงจะแบบปลอดภัยนะ อันนี้แบบเสียวไส้ เพราะว่าอะไรก็คือ อ่ะ ดูแนวย่อยก่อนเลย แนวย่อยก็คือแนวนี้เห็นไหมครับ โดจินำทางลง ตรงนี้ก็คือแนวซ้อน เพราะมันเคยเป็นแนวต้านไง อดีตมันเคยเป็นแนวต้านใช่ไหม แล้วเราตีเก็บเนื้อ แล้วก็เก็บไส้ด้วย มันก็จะได้ประมาณนี้เลยครับผม เห็นไหม อ่า เดี๋ยวตีได้สวยก่อน ให้มันรู้เป็นแนวซ้อนปั๊บ ปั๊บ เนี่ย โซนเนี้ยเป็นแนวซ้อนแล้ว แล้วตรงเนี้ยก็เป็นแนวอีกแนวนึงเห็นไหม แนวมันอยู่ใกล้กันนะครับผม ระยะวิ่งมันน้อยไง มันลงมามันก็มีสิทธิ์จะโดนเด้งขึ้นไป มันขึ้นไปก็จะมีสิทธิ์โดนทุบกลับลงมาได้ อย่างเงี้ยคือแนวทับซ้อนกันนะ แต่ผมชอบเพราะอะไร เพราะมีแนวรับเก่า แนวรับเก่ากลายเป็นแนวต้านใหม่ตรงนี้ อ่า ไม่งงนะผม โดจินำทางขึ้น แล้วก็มีโดจินำทางลง หลังจากนั้นแท่งนี้ขึ้นไปมี rejection บวกกับมีเส้นกิจด้วย เห็นเส้นเทาๆนี่ไหมกลางแนวเนี่ย อ่า คือเส้นกิจนะครับผม ทำให้ผมมั่นใจในการกดไปนะครับ โอเค ไม้นี้ก็สวยงามหรือเปล่า <laughs> อ่า เสียวไส้นะ ไม่สวยงาม โอเค โอเคครับผมไม้นี้มาชมจังหวะ reject กัน มีใครมองออกไหมครับผมว่าออเดอร์นี้เข้าเพราะอะไรนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นแนวย่อยอีกแนวนะครับผม เนี่ยผมเล่นอยู่แค่นี้แหละผม โดจินำทางจากรับเป็นต้านจากต้านเป็นรับ แล้วก็โดจินำทางลง อ่า ผมเล่นอยู่ประมาณนี้จริงๆครับ แต่นี้เป็นแนวย่อยมันก็จะเสี่ยงนิดนึงนะครับผม เสี่ยงเสี่ยงอีกแล้ว <laughs> ขออภัยที่นำออเดอร์เสี่ยงๆมาฝากกันนะครับผม จริงๆก็ไม่ได้อยากให้เล่นกันนะผม ถ้ายังไม่ได้ชำนาญนะ อืม ผมก็ไม่ได้ชำนาญอะไรหรอกครับ แต่มันห้าวอยากเล่นไง <laughs> อ่า ก็ไม่เป็นไรครับผม นำมาแบ่งปันกันจะได้เข้าออเดอร์ได้บ่อยๆกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบแนวรับแนวต้านแล้ว รายละเอียดแนวมีค่อนข้างเยอะเนาะ ก็นำมาแบ่งปันเดี๋ยว ให้เก็บรายละเอียดกัน ค่อยๆเก็บกันไปนะครับ อืม ใครต้องใส่ไม้ไหนก็แคปมาถามเลยนะ ส่งไลน์มาถามเลยไลน์ผมอยู่ใต้ลิงก์ใต้คลิปนะผม อ่า สงสัยก็แคปมาถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจครับผม ยินดีช่วยเหลือครับ อ่า เดี๋ยววิเคราะห์แนวนี้กัน แนวนี้ก็คือแนวโดจินำทาง ตัวนี้ผมผมใช้ตัวนี้เลยอ้างอิง โดจินำทางขึ้นใช่ไหม นำทางขึ้นแล้ว เป็นไงครับผมมันลงมาไม่สนใจไงป๊าบไม่สนใจหลังจากนั้นกราฟเกิดการ break out ฮะ break out ลงมาเป็นแท่งแดงใหญ่แท่งนี้ ผมบอกว่ามีแรงขายแข็งแรงนะแรงใหญ่แท่งเนี้ย อ่า เราได้โซนแรงขายแล้ว หลังจากนั้นแนวรับเก่ามันกลายเป็นแนวต้านใหม่ทันที เพราะว่า กราฟเนี่ยขึ้นมาอ่อนแรงให้เราแล้วเห็นไหม มันขึ้นมาอ่อนแรงตรงเนี้ย มันไม่ผ่านทีนึงแล้วเนี่ยไส้เนี้ยผมบอกว่ามีแรงขายนะไม่ผ่านแล้ว และเขียวนี้ก็ขึ้นมาปิดอีกอ้าวก็ยังไม่ชนะแนวนี้อีกเห็นไหมฮะหลังจากนั้นแท่งเนี้ยมาปิดยืนยันให้เราแล้วเป็นแท่งโดจิลังเลอ้าวอ่อนแรงแล้วด้วย หลังจากนั้นกราฟแท่งนี้ขึ้นมา rejection ผมก็เลยกดเข้าไปนะผม อ่านี่ win ปิดแดงสวยงาม และสังเกตรายละเอียดปลีกย่อยอย่างคือถ้าเราเล่นแนวย่อยเราต้องสังเกตรายละเอียดย่อยๆพวกนี้นะ คืออะไรครับผม high มันลดลงไงอ่าปลายไส้พวกนี้นับเป็น high เป็น low ไปแล้วผมเนี่ยเห็นไหม เพราะเราเล่น หนึ่งนาทีไงเราเล่นแนวย่อยอ่ะ ถ้าเราตีกรอบ sideway มันจะได้อย่างนี้ผมถ้าตีกรอบแนวนอนนะ มันจะได้เป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม กราฟมันเป็นเทรนขาลงย่อยๆอย่างเงี้ยผมเนี่ยอ่า เราก็สามารถเล่นตามเทรนย่อยได้ แต่เทรนหลักมันจะขึ้นหรือลงไม่รู้อะเราเล่นแค่หนึ่งนาทีเราดูเทรนย่อยไว้ก่อนครับผม เนี่ยอ่า ตามเทรนอันนี้เป็นไหลตามเทรนไปนะครับผมก็สวยงามครับผมไม้นี้ อ่า เรียบร้อยครับถ้าปิดแดงเนี้ยคือวิเคราะห์เราวิเคราะห์ถูกนะครับผมตามคาด ก็วันนี้ก็หวังว่าจะได้ความรู้กันไปเยอะพอสมควรนะครับผม อ่า นะ ผมว่าจัดเต็มทุกคลิปนะครับผม เราพยายามนำมาแบ่งปันหลายๆคลิปนะผมแบบบางคนจริตไม่ไม่เท่ากันนะผมก็ สิบห้าวิมั่งห้านาทีบ้างแต่ส่วนมากจะเน้นหนึ่งนาทีนะครับผมเพราะผมเทรดหนึ่งนาทีไงอ่าแต่ใครชอบสิบห้าวิชอบห้านาทีก็ไปดูได้ครับผมทำคลิปให้อยู่นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะอ่ากระดิ่งข้างปุ่มกดติดตาม จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากผมนะครับ ผมลงอัพลงคลิปปุ๊บจะได้แจ้งเตือนเลยนะครับผม อ่าและใครไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะผมสงสัยขั้นตอนไหนในการสมัครก็ทักไลน์มาถามผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านสวัสดีครับ